เอาละฮะและเนื่องจากคุณบูมได้อัพภาพ spoil ตอนที่ 79 part 2มาแล้ว และคุณบูมแกลงภาพมาถึง 7 ภาพกันเลยทีเดียวครับ เดี๋ยวจะมาดูกันครับว่ามีอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง เอาจริงๆผมว่าคุณบูมน่าจะอีกหลายวันเลยครับกว่าจะเสร็จ ซึ่งก่อนที่เราจะไปวิเคราะห์ภาพ spoil ผมขอสรุปให้เพื่อนๆฟังแบบเร็วๆ ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างใน part 1นะครับ ก็คือฐานของพวก Cameraman โดนบุกโดยเจดัชเชสและ Watchman of Doom หรือ Titan TV Man นั่นเองครับ และฝั่งพันธมิตรเองก็เหมือนจะสู้ได้บ้าง แต่ก็คือสู้ไม่ได้เลยฮะ และในตอนท้ายสุด Watchman of Doom ก็ได้ใช้จอทีวีสาดเข้าไปที่เหล่า Cameraman แน่นอนครับว่ารวมถึง Camera Woman ด้วยครับ โอเคฮะ หลักๆก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูภาพ spoil กันครับ โดยภาพแรกที่โผล่ออกมาจะเป็นภาพของ Large Cameraman ตัวหนึ่ง ที่มองเข้ามาในฐานสักที่หนึ่งพร้อมกับตัวของ Hunter Astro Toilet และตัวของ Troop Astro Toilet ครับ ซึ่งผมคิดว่าภาพนี้ไม่น่าจะมีความหมายอะไรมาก นอกจากตัวของ Large Cameraman กับตัวของ Point of View Cameraman น่าจะกำลังโดนกินตับหรือเปล่าฮะ คือไม่มั่นใจว่ามี Point of View Cameraman ใหม่นะครับ แต่ดูๆแล้วไม่น่ารอด ที่น่าแปลกจะมีแค่อย่างเดียวครับ คือทำไมตัวของ Large Cameraman ถึงหันมาฝั่งของ Point of View Cameraman หรือไม่ก็หันมาฝั่งเดียวกันกับ Hunter กับพวก Astro ตัวของ Large Cameraman เองก็ไม่ได้เหมือนจะพยายามหนีหรืออะไรด้วยนะฮะ และถ้าเราสังเกตที่ซ้ายล่างจอจะมีคำว่า you อยู่ ที่แปลว่าคุณฮะ ส่วนภาพที่ 2 เราจะเห็นคำว่า can อยู่บนขวาจอ แต่เดี๋ยวเราค่อยไปเจาะลึกคำทั้งหมดกันทีหลังนะครับว่ามีคำอะไรบ้าง โดยในภาพนี้หากเรามองแล้วก็คือ เรารู้เลยฮะว่าน่าจะเป็นฐานทัพของพวก Cameraman ที่ระเบิดไปแล้ว กลายเป็นโกโก้ครันช์จริงๆฮะ แต่ที่น่าสนใจจริงๆก็คือไอเสาไฟ 2 อันนี้ฮะ มันเหมือนมีอะไรเป็นพิเศษ ไม่ก็ผมก็กาวไปเอง แต่คือคุณบูมแกเล่นลงเสาไฟอันนี้ไว้ 2 ภาพเลยฮะ และภาพที่จากมองรวมๆแล้ว คือบอกได้คำเดียวเลยฮะ เละ ส่วนภาพที่ 3 จะเป็นภาพของ Camera Woman ที่เราจะเห็นนะครับว่าเธอได้รับพลังงานจากของทีวี ที่จะบังคับให้ฆ่าตัวตุยไปเต็มๆ เพราะหากเราสังเกตดีๆ เราจะเห็นว่าปืนของเธอมันกำลังจ่อหัวเธออยู่ฮะ เอาแล้วไง อย่าเพิ่งตุยได้ไหมเนี่ย โดยที่ภาพที่ 3 จะมีเขียนไว้ว่า escape หรือว่าหลบหนีครับ แต่เรื่องของประโยคเอาไว้ก่อนฮะ ประเด็นคือ Camera Woman ของผมจะตุยไหมเนี่ย แต่ถ้าเรากาวเป็นคุณบูม ผมคิดว่าการที่คุณบูมปล่อยภาพมา เหมือน Camera Woman จะตุย ก็น่าจะไม่ตุยปะครับ เพราะปกติคนสร้างแอนิเมชันก็ไม่น่าจะอยาก spoil อะไรที่มันสำคัญเกินไป อย่างการตายของ Camera Woman นี่ ผมคิดว่าคุณบูมไม่น่าจะโชว์ไปครับ เพราะงั้นผมขอเดาว่า Camera Woman ไม่น่าจะตุย โดยกาวหนึ่งถุง สรุปตุยจริงนี่เศร้าเลยนะ แต่ผมคิดว่าไม่น่าจะเป็นแบบนั้นหรอก เพราะดูแล้ว Camera Woman จอไฟก็เป็นสีฟ้า เหมือนตั้งสติกลับมาได้แล้ว ประมาณนี้หรือเปล่านะ เพื่อนๆคิดว่าไงฮะ เราลองมาโหวตกันดีกว่า ใครว่าตุยคอมเมนต์ได้เลย ส่วนใครว่าไม่ตุยก็คอมเมนต์มาได้ เอาสนุกสนุกฮะ ส่วนผมอยู่ฝั่งเดาว่าไม่ตุยละกัน ส่วนภาพที่ 4 จะเป็นภาษาอังกฤษที่เขียนว่า impending โดยมันจะแปลไทยได้ว่าที่กำลังเข้ามาฮะ ซึ่งภาพนี้จะดูเป็นภาพความสิ้นหวังของเหล่าพันธมิตรจริงๆ ซึ่งในภาพนี้เราจะได้เห็นตัวของ Obliterator Astro Toilet ที่บินอยู่ฮะ และพร้อมที่จะยิงใส่กลุ่มพันธมิตรทันที นอกจากนั้นเรายังได้เห็นตัวของ tvman ที่เหมือนกำลังทำหน้าตาอะไรบางอย่างอยู่ฮะ ซึ่งผมเข้าใจว่างั้นนะฮะ แต่ไม่มั่นใจอาจจะไม่ได้ทำหน้าตาอะไรก็ได้ แต่ที่น่าสนใจก็คือ เราจะเห็นว่ามือพี่แกมีอะไรอยู่ด้วย เป็นสีม่วงๆ นอกจากนั้นเราจะได้เห็น helicopter camera ที่ระเบิดอยู่ตรงซ้ายล่างจอ ส่วนไอ้หัวฟ้าๆตรงนี้ ผมดูไม่ออกว่ามันคืออะไรฮะ ผมว่ามีสิทธิ์สูงมากเลยนะฮะ ที่ตอนหน้าพวก Speakerman ที่ไปอัปเกรดกันมาแบบจัดหนักจัดเต็ม จะได้มีส่วนร่วมในสงครามสักที ส่วนภาพที่ 5 จะเป็นภาพเจดัชเชสครับ โดยมันจะมีคำว่า Doom อยู่ขวาบน และเมื่อเรานำทุกคำตั้งแต่ภาพแรกมาประกอบนะครับ เราจะรวมๆได้ว่า you can escape impending doom หรือก็คือ คุณไม่สามารถหนีจากหายนะที่กำลังจะมาถึงได้ ซึ่งผมคิดว่าน่าจะหมายถึงหายนะของพวกพันธมิตรนั่นแหละฮะ แต่ที่น่าสนใจอย่างมาก ในภาพของเจดัชเชสก็คือเราจะได้เห็นนะครับว่าตัวของเจดัชเชสบาดเจ็บน่าดูเลย และเหมือนโดนแสงสีฟ้าๆอะไรสักอย่างยิงอยู่ด้วยครับ ซึ่งเราน่าจะพอเดาได้ว่าเป็นพลังงานของฝ่ายพันธมิตรของใครสักคนแน่นอน และเจ๊แกคือไฟลุก และแกนกลางก็เหมือนจะแปลกๆด้วย แถมเจ๊แกตาแดงมากเลยฮะ น่าจะกำลังโกรธหรือไม่ก็กำลังยิงเลเซอร์สวนครับ โดยจุดที่น่าสนใจอีกอย่างก็คือ อาวุธของเจ๊แกมีเหมือนที่เป็นกรงเล็บอะไรสักอย่างด้วย ส่วนเสาที่เป็นไฟฟ้าช็อตๆซ้ายขวา ผมไม่มั่นใจว่าเป็นเสาอะไรครับ อาจจะมีอะไรก็ได้ครับ ส่วนภาพที่ 6 เราจะเจอกับลา tvman ที่มองรวมๆแล้วเหมือนกำลังตุยเย่ไม่น่าจะรอดอยู่ฮะ คือจริงๆ ภาพนี้มันแอบดูยากอยู่นะ คือผมเข้าใจว่าน่าจะใช่ลา tvman นะครับเพราะไม่น่ามีใครจอแบบนี้แล้ว คือจอนี้มันม่วงจัด แถมจอก็ร้าวสุดๆ เรียกได้ว่าน่าจะได้รับบาดเจ็บสาหัสในระดับหนึ่งเลยครับ พร้อมกับ cameraman และ Engineer Cameraman ครับ แต่คือบนหน้าจอของลา tvman ผมไม่มั่นใจว่ามันเป็นรอยจอทีวีที่กำลังจะพังเฉยๆ หรือว่ามันจะสื่อถึงอะไรกันแน่นะครับ เพราะว่าบริเวณกลางจอมันจะเหมือนตัว S ที่โดนเขียนเอาไว้ และเป็นเหมือนกับภาษาอังกฤษเลยฮะ แต่คือมันอาจจะบังเอิญก็ได้นะ ส่วนภาพที่ 7 คุณบูมเล่นภาพแบบแสบตาจัดเลย แต่คิดว่าน่าจะเป็นตัวของ Watchman of Doom นั่นแหละฮะ โดยที่ตัวของ Watchman of Doom จริงๆ แล้วคุณบูมมีแผนที่จะ rework ตัวของ Watchman of Doom ด้วยครับ ซึ่งมีหลายๆ คนเดาว่าตัวของ Watchman of Doom น่าจะไม่มีใครช่วยได้แล้ว และอาจจะต้องฆ่าอย่างเดียว แต่ส่วนตัวผมคิดว่าถ้าคุณบูมจะเล่นแผนชุบชีวิตก็ชุบได้อะนะ เพราะว่าตัวของลุง G-Man เองก็เคยโดนควบคุมเหมือนกัน แต่เขาก็สามารถออกมาได้ โอเคก็หมดไปแล้วนะครับ กับภาพทั้ง 7 ภาพที่เป็น spoil เพื่อนๆคิดยังไงกันบ้าง คิดว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างในตอนที่ 79 part 2ก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมานะฮะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ